สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกรินยิบๆยับๆ มาเบิ่งทางนี้กำลังเฮ็ดอีหยังนะพี่น้อง
แม่ก็พี่ก็
ฮะ
กูสิแต่งโตคือไปมาหน้านี่ แต่ยังตอนกูมาแต่กรุงเทพฯ กูยังแต่งโตคือมาแต่ไส สบายดีเด้อพี่น้อง ดีใจ ดีใจสิได้กลับเลย คิดฮอดลูกสาว
<laughs> บอกคือบ้านตัวเองนี่เนาะกลับ
เอา
ตาปีใหม่ตาเพิ่นยังตึงอยู่
ไห้นำบ๊อบบี้พี่น้องคืนนี่ บ๊อบบี้สิไปไทยปลา
บ่แม่นบ่แม่น แพ้
แพ้โอ้ย ปีใหม่ตาเพิ่นยังบวมอยู่
ถ่ายข่อยเบิ่งค่ะ
ไป
สบายดีพี่น้อง
ตาปีใหม่เป็นบวม
ไห้นำบ๊อบบี้กับสาวสกอย
เมิดคืนจนตาโพ
คือตาอันนี้นี่คือแตนตอดนี่
คือแตนตอดนี่เนาะ
เออ แต่ว่าข้างหนึ่งบวมแฮง ข้างหนึ่งบวมบ่แฮง คือแตนตอด
แพ้หอยเนาะพี่น้อง แพ้หอย ต้มหอยกินมื้อคืนนี่ เขาว่าคันบ่มียาแก้แพ้ย่านได้เข้าโฮงหมอบ่จักเนาะ เพราะว่าข่อยปวดตาแฮงแฮงเมื่อคืนนี่ ปวดแบบบ่ถึง 10 นาทีอันนั้น แบบนั่งกินส้มอยู่แบบมันปวดปวดปวดขึ้นมาขึ้นมา แค่นั้นจั่งได้กินยา คันบ่ได้กินยาน่าจะอาการหนัก
กินอีก กินยาแก้แพ้
กินต่อเนื่องโลด
ใส่ว่าหอยตัวนั้นค่ะ เอาไปถอกถิ่มบับ
มันเป็นนำคนเนาะ
คนอื่นก็ยังบ่แพ้เลย มีแต่ข่อยแพ้คนเดียว นี่แหละพี่น้อง ต้มหอยตัวนี้แหละเฮ็ดเส้น
เขาเอิ้นหอยหยัง หอยเส้น
หอย
หอยปังกับหอยเดือกินพร้อมกัน มันสอดกันมาจักเลย
บ่ เขาบ่ได้กินหอยเดือ
ปีใหม่บ่ได้กินหอยเดือ ข่อยให้กินทั้งหอยเดือหอยปัง
ข่อยกินหลายหอยเดือ
เออ
มากินหอยปังหลาย
กินประมาณสี่หน่วยสาม
ปกติก็เคยกินอยู่ แต่ว่าก็กินบ่ได้หลายวัน ปกติก็กินแบบสี่ห้าหน่วยสิ อันนี้กินเป็น 10 หน่วย
หอยปังมันบ่ต้องกินมาถึงนี้หูแล้ว
เออ
เสริมภาระหน่อไม้โดดหนึ่ง
แล้วเราห้องจับมันยังไง
อันนี้เบิดหั่นแหละ นี่ของไอ้ดุนนี่ ของพี่ นี่ของพี่ออน ไอ้วันผากไปให้พี่ออนนำแน่
อ๋อ
ของไอ้ดุน
ได้ของข่อยบ่
นี่แน่ของเจ้านี่ แต่ว่าสองถุง แต่อยากได้อีกก็สิให้อีกหน่อไม้หั่น
อีสัง หน่อไม้บ่ หน่อไม้กับหมากลิ้นไม้
สองถุง
ลิ้นไม้เห็นปันกัน ถ้าอยากได้หาความหมายใส่ ນີ້ຂອງຂ້ອຍ ໜໍ່ໄມ້ກໍເຕັມ ອັນນີ້
ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ມີແຕ່ຂອງບອບบี้ເບິດ.
ເອົາໄປຝາກ FC ອັນນີ້.
ເອີ FC ກໍເຍອະ.
ສອງຖົງກໍພໍແລ້ວ.
ໂອ້
ຍັງຊິແວ່ຊື້ຫອຍຢູ່.
ແບ່ງໃຫ້ພີ່ຈອນນີ້ໜ່ອຍເດີ.
ໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ຖົງໜຶ່ງ.
ມາເອົາບໍ່?
ເອົາໂຕມັນແກະແລ້ວກິນໄດ້ຫັ້ນນະ ມີບໍ່?
ເອົ້າ ບໍ່ນະ ຂ້ອຍຕົ້ມແບບວ່າມັນບໍ່ຈືດ ແຕ່ວ່າໄປຕົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງມັນກໍຊິຈືດນະ.
ໂອ້
ມັນຊິຕົ້ມໃໝ່.
ຖ້າເຈົ້າ ຄັນເຈົ້າຊິເອົາກໍເອົາໃຫ້.
ເອີ ແລ້ວໄປ
ຊິເມືອ ທາງໃດເຂົາກໍບໍ່ອຶດໜໍ່ໄມ້ກິນ.
ບໍ່ ອຶດກໍບໍ່ເອົາຊະ. ບໍ່
ເອົາ ແຕ່ວ່າ ເອົາໜັງເດ້.
ບອບบี้ຊິເມືອ ໃຜແດ່ຊິເມືອນີ້?
ໂອ້ຍ ໂຄດໆ
ຍົກເວັ້ນຂ້ອຍຄົນດຽວ. ໃຜແດ່ຊິເມືອ ໃຜແດ່ຊິໄປ?
ຈອນນີ້
ນ້ອງບອບบี้
ຈອນນີ້ ນ້ອງບອບบี้ ແລ້ວກະພີ່ຕານ ພີ່ສະກອຍ ເອື້ອຍນຸ່ນ ພີ່ຈອນນີ້
ຫ້າຫົກຄົນ.
ຫ້າຫົກຄົນເນາະ.
ເອົາ ຫົກຄົນ.
ຫ້າຫົກຄົນ ໄດ້ຂອງແບບເຕັມທີ່. ມື່ນຕາບໍ່ເຕັມແບບ
ເຕັມໜ່ວຍ.
ເອີ ບໍ່ໜາເລີຍ. ປົກກະຕິເຂົາກໍບໍ່ເຄີຍແພ້ຫອຍໃດ.
ເອີ ມັນອາດຈະກິນ ມັນອາດຈະ
ເອີ ມັນຫວຍ
ໄປ ໄປໂລ ເດີນທາງປອດໄພຈ້າ. ໃສ່ເລີຍ ບັກຈອນ.
ພາສປອດໄປນຳເຈົ້າເດີຈອນ. ຈອນ ຈອນ ຈອນ.
ຈອນນີ້ກໍຈອນນີ້ເນາະ. ໝອນລະຄະ?
โอ้ หมอน
เอา เอา ไม่ ต้องเอาค่ะ ให้จอนนี่ช่วยถือ
ຖືລົງໄປຂອງມັນເດີຈ້າເດີ.
ຕາຍແລ້ວ ຜູ້ໃດຫຼາຍແບກເອົາເດີ.
ໄອ້ຂ້ອຍແຮງຫຼາຍກວ່າໝູ່.
ສົ່ງເສື້ອລູກບໍ່ລໍ?
ມາແຕ່ໂຕ ມາແຕ່ໂຕນີ້ທ້ອງນີ້.
ຂອງໃຜຫຼາຍແບກເອົາເອງ.
ດູแลตัวเองเด้อ ห้ามแพ้หอย
ห้ามลืมกินยา
โอเค
กินยาด้วย
ยาถุงยาหอย
กินยังจ้ะ
เดี๋ยวก็กินค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็กินยา
เดี๋ยวเมื่อไหร่กินข้าวกินยา
โอเค
ฮะ ออกไปทางนั้นก็ได้ บ่ไปทางนั้น
มีย่างไป
ออกนี่ก็ได้
มันไกลดี มันจะ
ไป เดี๋ยวข่อยถือไปส่งทั้งค่ะ
ໃສ່ກະເປົາເສື້ອ
<laughs>
ไป
แม่สวัสดีครับ
ไปกันนะแม่เอ้ย
แม่สวัสดีจ้า
เดินทางปลอดภัย ไปเมื่อหน้ามีพ่อย่าง
สิไปเมื่อหน้าปล่อยไม่มีร่มก็เปียกอะดิ
แม่ดู
ไปถือร่มไปกันเหรอ
ไปเด้อ
โอ้เรานี่สุภาพบุรุษเนาะ ให้เขาเดินขึ้นมา
ทางเปื่อนพี่น้อง
ถือไหม
ถือได้ค่ะถือได้ พี่ไปถือตรงเรือก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปส่ง
มาพี่เธอพี่เธอ
ไม่เป็นไร
มามามา
มาเดี๋ยวถือหมอนให้
นี่แน่นี่แน่
นั่นเหรอ
แม่ปีใหม่บอกว่าเดี๋ยวขายไฟแล้วเราจะไปเที่ยวไทย
อ๋อ เดี๋ยวหนูขายเองค่ะ ไม่ยากไม่ยาก
อนุบาลอีกน้อยเวลาคนก็แบกผ้าห่มเหมือนนักเรียนที่อยู่อ่ะ เวลาวันเสาร์วันศุกร์พี่ก็แบกผ้าห่มที่นอนกลับบ้านไปซัก วันจันทร์ก็แบกไปโรงเรียน ไม่ดีใจบุญเหรอ
มา บางนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
เออ เดี๋ยวไปถอดเสื้อ
ไม่ได้ถือเสื้อสักตัวเลย ไม่ได้
บอกว่าจอไม่ต้องไปเยอะเราเสื้อยืดเอาไปแค่ตัวใส่กางเกง
เอานี่ดิ คุม เดี๋ยวก็ไม่สบาย คุมหัวไว้
โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
ถ้าพี่เหนื่อยขับรถก็ให้พี่ตาลขับเปลี่ยน
เดี๋ยวข้ามฝั่งไทยแล้วพี่ขับเอง ฝั่งนี้ให้แฟนนี่ขับ
ผัดกันขับ
ตรงนี้เขาต้อง
ผมไปสักตรงแถวเชบงก่อนก็ได้ครับ พักหนึ่งก่อนก็ได้
โอ้ก็พักนึงนะ จากลาวมาไทยนี่ก็พักนึง
ไป แล้วเจอกันใหม่
แต่เข้ากรุงเทพอะ ผมให้พี่ตาลขับ ผม
ไม่รู้เหมือนกัน ข้าวเขาหรือเปล่า
เราไปลำนี้เหรอ
ใช่
ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเอื้อย
จ้า ไว้เจอกันใหม่จ้า
ลงมาจอน
เดี๋ยวไปหากินอีกเด้อหอยอะ
ไว้เจอกันใหม่
บ่าวจอนนี่ก็สิไปเนาะพี่น้อง น้องชายของบ๊อบบี้ ไป ไป ไป
จิกน่าดูเลย กลัวลื่น จิกน่าดู แต่ว่ารองเท้ามันมีคือตอนนี้มันก็อยากอยู่ อันนี้คือมัน
ไม่เหงาจ้า สนุกสนาน
น้องก็อดเอาเนี่ย
เอามาติคนจอง ข่อย จะไหนแม่เราสิมีคนจองกังออกมาน่ะ
พอดีแล้วมัน
เออ บ่เปียกหรอก ไว้เจอกันใหม่นะคะพี่จอนนี่ อีก 7 ปี
อู้
7 วัน กูก็วันเดินนะ จอนนี่ก็ไป
จอนนี่เจอจอนนี่ ไปลงมา ลงมา
สมัยนี้เขามีวิดีโอคอลจ้า
เอาผู้ใดล่ะนี่ เอาเจ้าบ่
เขาบ่ลุย ไปขาย
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตก รถพี่จอนนี่จอดอยู่หั้นเด้อพี่น้อง อยู่นาขาม ค่ะ
บ่ได้กลับบ่นี่
บ่ได้ไป
บ๊ายบาย อดเอาเด้อ บ่ต้องเหงาดอก
ฮะ
บ่ต้องเหงาดอก อดเอา
ไม่เหงาจ้า ไม่เหงาจ้า สนุกสนุกจ้า นะ พ้นมากแหละ บ๊ายบายจ้า <laughs> ປະເນາະພີ່ນ້ອງ ມາສົ່ງຮອດທາງທ່າເດີພີ່ນ້ອງ. ປີໃໝ່ບໍ່ທັນໄດ້ໄປເນາະ ອາດຈະໄປພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຕອນໃດ ອາດຈະໄປທີຫຼັງ. ບັນຍາກາດຢູ່ບ້ານເຮົາກໍປະມານແຫຼະ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກບ່ອຍ ໜ້າຝົນກໍຊິຂຽວ. ໃຄແນ່ແຕ່ປີນີ້ມີທາງຄອນກຣີດເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານ ທາງຈັ່ງບໍ່ເປື້ອນປານໃດ. ຄັນປົກກະຕິນີ້ ປ້າ ໂຄດເປື້ອນຢູ່ບ້ານ.